ง่วงนอนแล้วไปนอนแล้วแหละไอ้สัส
เยอะโดนงานหืมกูโดนงานหืมกูโดนงานหืม
อ๋อเหรอมีมีชุดคุกปะ
คุกไม่มี
คุกปะ ฮัลโหลมีชุดคุกปะ
บังมี่เป็นไรบังมี่
เก็บรถกัน
ปืนหาย เหี้ยปืนหาย
สวยมากพี่ชาย
ไหนพิมพ์ดิไดมาเฮวินร้อนน้องชายโค้ดโค้ดดิปักโค้ดดิปักโค้ดดิน้องชายจบละ ปักโค้ดหน่อยเร็วปักปักโค้ดหน่อยน้องชายเร็วน้อง ปักโค้ดหน่อยน้องชาย เชีย
พี่เกตชนะยืนฝั่งไหน
ฮะ
ชนะยืนฝั่งไหนครับพี่ชาย
ฝั่งไหนก็ได้ ฝั่งไหนก็ชนะเหมือนเดิม ปักโค้ดน้องชาย ชิวๆมาคิดอะไรน้องชาย
แม่งใส่โค้ด
ห้าสิบใบ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม
เอานะ ถามน้องมันยังมันถามน้องมันยัง
ให้เวลาเขาไป
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม
บ้างดิ
ฮะ
อุ้ย
อุ้ยอันนี้พี่ก้าวพูดเองนะผมไม่เคยเห็นพี่ก้าวพูดอย่างนี้นะ
กูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะ
ตั้งแต่เข้าแก๊งมาผมไม่เคยเห็นพี่ก้าวพูดอย่างนี้นะ
ของขึ้นดิ
ฮัลโหลบอย
ของขึ้นดิ
ขอแชมเปญหน่อยครับบ่อย
ฮัลโหลครับซอเอาเลยครับวันนี้เดี๋ยวเทแชมเปญปีปีแปดสี่ให้
เออเมื่อกี้พี่ก้าวกระซิบมาบอกว่าเดี๋ยวหลังประมูลรถเดี๋ยวพี่ก้าวจัด meeting ให้
อุ้ย
จริงป่ะอยากเจออยากอยากอยากเจอมีอีกรอบ
เอาเอากี่คนวะเอ็น
ไอ้รามเป็นไรเนี่ย
กินตังมีเหรอ
ไม่รอบที่แล้วไม่หอมแก้มเลยเดี๋ยวหอมแก้มรอบนี้นะ
น่ะ น่ะ
กูไม่ได้ส่งพี่เกตเลยแหละ
อันนี้พี่เกดไม่ได้ยิน
เราถามเดี๋ยวว่าจะเอาต่อเปล่า เดี๋ยวบอกจะเอาต่อเนี่ย
มันพูดว่าไหวอะไรมันว่ามึง
เออได้ไงเหรอ
ไอ้มี่เติมน้ำมันรถหน่อยเก้าหนึ่งเต็มถังไม่ต้องทอนน้อง
อะไร
พี่เปาเขาบอกว่า
มันขาบ
ไม่มีนะไม่มีนะครับไม่มีนะเฮ้ยอะไรพี่แจ็คไม่เอาเฮ้ย
พี่แจ๊คครับไม่มีครับพี่
มีน้องมี
แจ็คอะไรพี่แจ็คอะไรไม่มีพี่แจ็คอะไร
ครับพี่แจ๊คครับพี่
ไม่เอาหรอกงานหืมไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก ไม่เอาหรอกงานหืมพอแล้วเฮ้ย
เอ้ยจะตีกันพี่แก๊งอื่นจะตามของเราทันแล้วเนี่ย
โหลเราเราเล่นเกมเดียวกันเราทะเลาะกันเองทำไม
เออ เล่นเกมก็เกม
มึงไปถ่ายหมึกดิมึงถ่ายหมึกดิมึงถ่าย
เราเล่นเกมเดียวกันเราทะเลาะกันทำไมพี่เจพี่ผมงงพี่เจ
หน้าคุกเสียวจัดเลย
มึงถามมึงถามคนชื่อ
มึงถ่ายหมึกอะมึงถ่าย
หมวกหมวกก็ซื้อในร้านค้าในเมืองเดียวกันจะตีกันทำไม
เราเราเล่นเกมเดียวกันเราทะเลาะกันทำไม
เปลี่ยนร้าน
มึงไปถ่ายหมึกนู่นไม่ใช่พวกกูไปถ่ายหมึกนู่น
อะไรครับอะไรครับ
การที่เราตีกันอ่ะเรารักกันเราเป็นตัวละคร FiveM เหมือนกัน
พี่ตั้มพี่ตั้มพรุ่งนี้สิบโมงพี่ตั้ม
เราเป็น
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มมันใส่กูพังเกินไปละเดี๋ยว
ไม่
พี่พี่เปาทำไมเวลาพี่โดนลากพี่ไม่ค่อยพกบัตรประกันปืนอ่ะพี่เปา
กูพกตลอดไอ้สัตว์
เรา เราเราต้องรักกันเว้ย
เอาเหรอพี่โทษทีพี่
เล่น เกมเดียวกันเราห้ามตีกันเว้ยตีกันแล้วมันเป็นแบบทะเลาะกันแล้วมันจะ
ครับผม
รามรามทำไมรามเล่นลี่รามไม่พกเมียรามระวังนะเมียหลุดนะ
ไม่ไม่ไม่ได้รู้ไหมทำไมพวกเมียจะเอาเมียเพื่อนไง
ใช่เหรอ
เออเนี่ยเอาเมียเพื่อนน่ะชอบเลย
ไอ้เหี้ย
จะต่อไป
เอา
กูลืม
ไหนพี่บี้อยู่นะ
อะไรแยกเอาแยกอะไรเนี่ย
เอาต่อไหม
ปืนหาย
แยกเอาแยกเอา
ไอ้เหี้ยปืนกูหาย
ขอเอาเมียน้องนะ
ไม่ปืนกูกูดิปืน
รามเมียมึงกูขอไม่ไหวกูไม่ไหวจริงราม
อะไรนะบัตร
บอลเลขอะไร
ปืนกูหายครับ
ครับ
เลขอะไรนะ
ปืนกูหายครับ
สี่ห้าหกครับ
ไอ้เหี้ยปืนกูหายกูลืมกูลืมบัตรเข้าตัวปืนกูหาย
หายแล้วเฮียได้หลุยตัวปอไหนปาก
เหี้ยปืนหายได้ละไอ้เหี้ย
ใช่มัน
มาเชียร์กูเหลือบวกศูนย์
ไปเรื่อยหลุย
โอ้
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปนอน
พี่ตั้ม
น่าจะโดนต่อพี่
โดนต่อ
วันนี้วันนี้เขาอยู่เยอะจังวะไอ้เหี้ยปกติไปแล้ว
ตอนนั้นต่อต่อ
ฮัลโหลครับอาวุธหายทุกชิ้นนี่นับกี่บูครับสภา
ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเหมือนกันนะ
รถขั้นหมดเลยครับ
เอาต่อก็ได้แล้วแต่เขา
เห็นภาพสิบหนึ่งอ่ะพี่ชาย
อยากเอาต่อเอาต่อได้
แค่นี้เขาก็นั่งปั่นน้ำตา
พี่แจ็คอยู่ไหนวะพี่แจ็คอยู่ไหนวะ
ที่นี่น้อง
หิวข้าวเหรอพี่
อ้าวเหรอคุยเลยไหมครับคุยเลยก็ได้ครับจะได้จบ
เอ้าไอเปียกฮัลโหลไอเปียกมันอะ
ว่า
ขอบคุณนะครับทั้งสองฝ่ายเลย
เออเห็นว่าเอ็มวีเอาต่อไหมครับร้อยใบเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่เอาครับ
โอเค
พอแล้วครับ
โอเคครับไม่มีอะไรจะคุยกับพวกผมไหมครับหลังจากที่คุยสภาเนี่ยมีอะไรจะคุยกันไหมคุยกันสักหน่อยไหม
ใครใครจะคุยอะไรครับมีใครจะ
ไม่คุยใช่ไหมคือจะจบไปแบบนี้ใช่ไหม
หรือเปล่า มีมีใครจะคุยไหมครับ น้องๆเราอ่ะ
คุย
คุยไหมมันจะได้แบบเออ
จะได้เคลียร์ไหม
มันต้องคุยเพราะว่ามันหนัก
มันค้างคานะผมบอกก่อนนะ
มันหนัก
ไม่งั้นนะ
เอ่อแจ็คติดกับใครครับ พูดได้เลยนะ
ติดกับหมึกครับ
น้องๆ
แค่หมึกคนเดียวเลยที่เข้ามาล่าสุดคนเดียวเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับกัน
เหมือนเหมือนเขาแบบ
ไอ้หลุยด้วยไอ้หลุยไอ้หลุยมานี่ดิไอ้หลุย
ผมก็ติดเหมือนกันครับ ผม
มานี่มานี่มานี่เลยมึง
ครับพี่
ไอ้หลุยมานี่มึงมานี่เลยมึงมานี่แป๊บนึง
ติดตู้ทำไงครับอ๋อเอาเหรอครับพี่ว่าไงพี่ตั้มติดกับพี่ตั้มอะครับ
ไม่มี
ติดตู้ทำไง
ซื้อเนี่ย
ครับสภาติดตู้
พิกออฟเลยครับให้เพื่อนช่วยพิกออฟเลย
ลองถามหมึกก็ได้นะครับ
วิจะ
ว่าไงครับแจ็ค
จะลุง
เมื่อเห็นมึงจะเอาต่อไหมเหรอครับมึงจะเอาต่อไหม
เอาอะไรครับ
อ้าวเห็นน้องในวอลบอกไง
เอาผมอีกแล้วเหรอโอ้โหเอาแล้ว
เอาแล้วงั้น
ผมอีกแล้วผมทุกเรื่องเลย
อ้าวก็เห็นหมึกชอบพูดอะไรแบบนี้ออกมาไง
ยังไม่ได้พูดเลยเลยครับ ยังไม่ได้พูดเลยเลย
ไม่น้องในวอลบอกมาผมก็ได้ยินมาอีกทีแต่ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า
แต่ผมผมยังไม่ได้พูดเลยเลยครับแจ็ค
โอเคครับโอเคโอเค
ครับผมแหมผมทุกเรื่องเลย แย่จริง
ไม่เดี๋ยวคุยเคลียร์ๆก็ได้หมึกแบบอย่าเพิ่งแกล้งบ้าเดี๋ยวคุยกันก่อน
ไม่ใคร
จะได้เคลียร์
ใจเย็นน้ำน้ำน้องใจเย็นน้ำ
เอางี้
ตัวดีตัวดี
ไม่
แย่แล้วเขาแย่แล้วรามบอกแล้ว
ตัวดีตัวดีพี่
มันก็คงเอ่อต้องปรับความเข้าใจกันใหม่
พี่รามพี่รามมาเลยนะครับติดกับพี่รามครับมานี่นะ
เดี๋ยวหลุยแป๊บนึงดูไปแล้วที่หลังน้องมาที่หลังฟังก่อน
มันอาจจะต้องปรับความเข้าใจกันใหม่หน่อยเพราะว่ามันผมว่ามันเกินขอบเขตไปนะรอบนี้การตีกันอะ
ว้ายตายแล้ว
ไม่ใช่แค่ฝั่งผมแล้วก็มันมันก็ทั้งคู่อะ
เอ้กูพูดแค่ตรงนี้นะไอ้
คุยคุยกับหมึกเลยก็ได้
ที่บอกว่าตำรวจนมผง
หมึกหมึกมาคุยเลย
ครับผมแจ็คว่าไงครับ
ไม่ก็เรื่อง
ความเข้าใจเลยครับ
เรื่องที่ผ่านมาก็มันก็ถือว่าไม่มีอะไรแล้วกันครับ แต่ว่าก็มันคือถ้ามันไม่มีรอบหน้าแล้วแล้วกลับมาคุยกันปกติมันก็ได้ มันไม่มีปัญหาหรอกครับแค่นั้นเลย ก็คือผมก็ไม่ได้ชอบย้อนอดีตไปหรืออะไรพวกนี้หรอก
ครับผมครับผมไม่ไม่ไม่ชอบเหมือนกันครับ แต่มีหลาย ๆ คนชอบชอบย้อนอดีตไปนั่งแตะนั่งอะไรกัน
นั่นแหละก็คือเรื่องแซะเนี่ยมันน่าจะจบไปแล้วเพราะเราคุยกันไปแล้ววันเนี้ยไม่น่ามีปัญหากันละก็คุยกับแอดมินไปแล้วก็จบไปแล้วแหละถูกไหมครับใช่ปะก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่เพราะว่าตรงนั้นผมก็ไม่ไม่เจอแล้วครับ ฝั่งผมก็ไม่เจอแล้ว
โอเค
ใช่ไหม SMD เจออะไรอีกปะ
ไม่เจอแล้วครับพี่แจ็คแบบรักกันครับพี่รักกันครับ
คุยตรงนั้นจบแล้ว ใช่ใช่ครับรักกันดีกว่าครับ
ไม่มันมียังมีเหยียดมีอะไรอยู่เลยมัน
เอ้ยอันนี้คือยังไงคือจะคุยแบบยังไง
อืมนั่นแหละคุย
จะจะเอายังไงจะคุยยังไงจะคุยยังไง
ตั้มตั้มกดเลยเนี่ย
มึงไม่ต้องพูดอย่างนี้หรอกจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่ก็
หรือถ้ามันยังไม่เออมัน
ก็ตาม ก็ตามที่หลุยว่าเลย
ไม่ยังไง
ไม่ตามก็ให้เขาคุยกัน
อะไรพอ
ดีตามก็ตามก็ให้เขาคุยกันแค่นั้นเองให้แจ็คคุยกับมึงก็
ไม่ต้องไม่ต้องฟอร์มไม่ต้องฟอร์มรับหลังก็พูดอีกแบบ
ได้
พี่ตั้มรักพี่เหมือนเดิมแหละพี่ใจเย็นดีกว่าพี่ตั้ม
เอาเย็นด
ผมผมพูดได้ว่าเรื่องเรื่องเขาด่าพวกผมแก๊งทรงแก๊งเสกอะไร
พูดดิว่าติดใจก็พูดดิ
โฮพูดเลยโฮ
ผมผมผมติดใจครับที่บอกแก๊งเก่าผมแก๊งเสกอะไรอ่ะที่ด่าผมแก๊งเสก
ใครพูดอ่ะโอใครพูดอ่ะ
ยอด
หลุยพูดครับหลุยพูด
เอาหลุยยังไง
เกินไป
ครับพี่
อันนี้มันมันควรพูดไหมเนี่ย
ไม่ไม่ควรครับพี่พลาดครับมัน
โอเคไม่เป็นไรครับ
ไม่มี แล้วผมก็ติดด้วยครับ ผมติดด้วย ถ้าผมติดด้วยเหมือนกันครับ
เดี๋ยวจริง
เอ้ยโปโปโลอยู่ไหมโปโลมานี่มานี่หน่อยครับ
ผมติดผมโดนเหยียดอ่ะ
โปโลอยู่ปะ
เดี๋ยวจะว่าไปเรื่องอะไร
โดนแบบ
เอางี้
เหยียดโนเนมอย่างเงี้ยผมไม่ชอบ
โปโลอยู่ไหมครับ
ได้ยินได้ยินพี่ปะได้ยินพี่ปะ
ได้ยินครับ
โอเค
โน
จริงเรื่องพวกเนี้ย
เนมจนอะไรเงี้ยครับ
ไอ้ ถ้าเกิดไอ้ไอ้ไอ้โนเนมกับจนอ่ะจับจับมือไปคุยกับไอ้บัสละเยียไป
เออผมก็โดนกัน
ตั้งเงียบไป
เออ
ก็โดนครับ
อะไร
เนมอ่ะ
อ่ะให้แอดมินพูดก่อนเลย
ใจเย็นครับให้
เดี๋ยวเรื่อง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 พวกเนี้ยพี่มองว่าไม่ต้องแบบอะไรอะไม่ต้องโทษกันหรอกเดี๋ยวพี่จัดการให้พี่รับจบอยู่แล้วเดี๋ยวเคลียร์เองทั้งเรื่องของหลุยที่พูดมาแล้วก็เรื่องของจอยว่าเรื่องของทุกคน พี่มีอยู่ในมือหมดละเดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวประกาศให้โอเคปะ มันไม่จบแค่นี้หรอกมันมีอยู่ในมือพี่อีกรอพี่แป๊บนึง
อืม
เดี๋ยวพี่จัดให้ ประมาณนี้ครับ
แตกยกตี้อ่ะประมาณนั้นที่เขาได้บอกอะ
คือคือไอไอไอเรื่องที่ผิดว่าไปตามผิดแต่ว่าเรื่องเคลียร์ใจนี่คุยกันได้ครับ
ใช่ใช่ครับ
เมื่อกี้ตั้มจะพูดอะไรหรือเปล่า
พูดแล้วก็ตามตามที่ตามที่พูดเลย
คุยกับใครให้คุยกับใครอะ
ไม่
ผมเห็นด้วยกับพี่รามนะต้องเคลียร์ใจกันนะ
ว่าไม่ไม่ เพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้ไปเหยียดใครอ่ะ
ตึงไปปะตึงไป
เช็คคนหน่อย
ก็ก็ตามที่พี่โดบอกเลยงั้นก็ เราเราต้องคุยอะไรอีกปะ
ไม่น่านะ
แน่ใจเหรอครับว่าคุณบัสไม่ได้เหยียดใครอ่ะคุณ
ไม่เป็นไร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 ใจเย็นปล่อยไปไม่เป็นไรเพราะถือปล่อยปล่อยปล่อยพี่โดเลย
ผมว่าควรเคลียร์ใจกัน
มั่นใจนะว่าผมไม่ได้เหยียดใครอ่ะแต่ทำไมผมโดนเหยียดอ่ะ
ไม่จริงเรื่องนั้นเหมือนที่บอก
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ไม่ต้องพูดเลย
ก็ก็ก็ปล่อยพี่โดเลยปล่อยปล่อยพี่โดปล่อยพี่โดเลย
คือ ก็ก็อย่างที่บอกครับว่ามันมันไม่เคลียร์ใจกันก็ก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อย
ใช่ผมเห็นด้วยกับพี่แจ็คนะเพราะว่าต้องเคลียร์ใจกันครับมันจะได้รักกันเหมือนเดิมครับ
นะ
ต้อง
งั้นพี่โดว่าไงพี่คือมันจะฉอกกันตรงนี้เลยอะ
แต่พูดไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นแยกย้าย
ใครมีข้าวป่ะ
ไปไปไปงั้นงั้นไอ้งั้นเราแยกเราออกมาเลยขอขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่เรา
ครับ
เคลียร์ใจกันนะพี่ตั้มเราควรเคลียร์ใจกัน
มานี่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 พวกมานี่
เคลียร์ก็บอกเคลียร์ก็นี่ไงไปบอก
ปะทะกันรอบหน้าก็
แต่เมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยประกาศเรียกทีหลัง
เออเออเออ
อะไรนะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยประกาศเรียกเอามาเอาเหรียญทีหลังก็ได้